สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการTuckBhaholนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียววันนี้ผมพาเพื่อนมาด้วยวันนี้จะไปทำอะไรกันเดี๋ยวตามมาดูครับไหนก็มาแนะนำตัวกันหน่อยจากคนแรกทางฝั่งขวาของผม
ครับเอา
คุณชื่ออะไรฮะ
ขวาขวาสุดหรือขวาเลยนะ
ขวาขวาขวาผมขวาผมก็คือคุณ
อ๋อผมก่อน
มึงมึงมึง
คุณคุณคุณ
นะฮะสวัสดีครับผมกันครับ
สวัสดีครับผมแรมครับ
สวัสดีครับผมอาร์มครับ
ค่ะแจนค่ะ
ครับวันนี้เราจะมาทำอะไรครับน้องแจน
เอ่อวันนี้นะคะแจนจะมีคำถามให้พี่ๆซึ่งเป็นคำถามจากในไลฟ์ของพี่ทักนะคะเป็นคำถามที่ผู้หญิงอ่ะเขาไม่กล้าถาม
อืม
ไม่กล้าถามผู้ชายอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็ให้พี่ๆอ่ะช่วยกันตอบ
อืม
อ่า
อืมได้
โอเคพร้อมแล้วนะคะ
ครับ
พร้อมครับ
ง่ายๆก่อน
อืม
พวกพี่ๆชอบผู้หญิงแบบไหนแล้วก็ไม่ชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
อืม
ง่ายนะ
ต้องถามยากกันนี่
เอาซะยากเลย
ยากอยู่นะ
ใครก่อนนะฮะ
อ่ะเอา
พี่อาร์มก่อนเลยเอา
อ๋อ
เอา
กันก่อน
ผมก่อน
เอาเอาอันไหนก่อน
มึงก่อนดีกว่า
จริงๆผมไม่เป็นคนไม่มีไม่มีสเปคนะแต่ว่าก็ถ้าชอบผมก็ชอบเลยแต่ถ้าผู้หญิงที่ไม่ชอบเลยเนี่ยผมไม่ชอบผู้หญิงไม่สุภาพ
ผมชอบผู้หญิงเอ่อรักครอบครัวฮะ
อ่า
ครับแล้วก็ไม่ชอบผู้หญิงขี้วีนแล้วกันอารมณ์เสียอารมณ์ร้อนอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืม
อ่ะผมชอบผู้หญิงที่ลุยๆครับจะตรงกันข้ามกับคุณทักนิดนึงผมจะชอบผู้หญิงหยาบคายนิดนึงลุยๆมันก็ไม่ถอยเฮียแต่เขาก็จะ
ถอยถอยถอย
จิกกี้จิกกี้
แบบลุย ลุยลุยแมนแมน
เอาประมาณนั้นแล้วที่ไม่ชอบอ่ะใช่ที่ไม่ชอบอ่ะ
ประมาณนั้น ที่ไม่ชอบก็คือผู้หญิงเรียบร้อย
เอ้ยเอ้ยมึงตรงข้ามกูเลยเนี่ย
เออกูตรงข้ามมึงเลยกูชอบผู้หญิงแบบอย่างนั้นเลย
ส่วนกูก็จริงๆมันก็บอกไม่บอกยากว่าชอบแบบไหนแต่คือถ้ามันชอบมันก็ชอบเหมือนที่ไอ้ทักบอกกันแหละแต่ถ้าไม่ชอบเลยก็คือแบบผู้หญิงที่แบบดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงที่แบบดูแบบงุ้งงิ้งงอง
อืม
แบล
แงง
แบ๊ว
เหรอแบล
เกินไปเออแบ๊วแบ๊วอย่างนั้น
แบ๊ว
อ๋อโอเค
อ่ะไม่
อืม
แบลไม่ชอบ
ไม่ชอบใช่ครับ
อ่าอ่า
คิดยังไงถ้าผู้หญิงจีบเราก่อนแล้วต้องเข้ามาจีบแบบไหนพวกพี่โอเคกันหรือเปล่า
อืม
อืมคิดยังไงล่ะผมว่าสมัยนี้แล้วเนาะมันก็ไม่แตกต่างอะไรกับการที่ผู้ชายจีบผู้หญิงผมว่ามันก็เท่าเทียมกันก็ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับสำหรับผมมองว่าก็ผู้หญิงจีบผู้ชายได้ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลก
ผมผมมองไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ผมเป็นคนแบบชอบความท้าทายอ่ะจะไม่ค่อยชอบเขากลับเท่าไหร่นะเออแต่
สัดส่วนมาก
สัดส่วนมากสัดส่วนมากแต่ก็ก็ได้ก็ก็ก็ได้ก็ได้
อ่า
เดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวเขาไม่เข้ามาเลยทำไงเราก็ต้องเผื่อไว้บ้างไง
ก็ได้ก็ได้
ผมผมผมเห็นด้วยกันแต่ว่าในชีวิตเกิดมายังไม่มีผู้หญิงมาจีบเลยในชีวิตเกิดมายังไม่มีผู้หญิงมาจีบเลยแต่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 ก็แต่ก็เห็นด้วยกันครับ
คือมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะสมัยนี้อย่างที่พวกมึงบอกก็คือผู้หญิงก็เข้ามาจีบผู้ชายได้ปกติ
แชร์ประสบการณ์จีบสาวที่ทั้งติดและไม่ติดสุดประทับใจหน่อยค่ะ
เฮียแล้วเดี๋ยวขอคิดกัน
โอ้โห คนเรามันจะมีรู้อยู่แล้วนะว่าเราคุยใครติดไม่ติดโดยของผมเนี่ยมันเช็คได้จากการแบบอ่ะคุยไลน์ถ้าเขาตอบกับเราอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็คืออ่าเราเริ่มมีความหวังแล้วเริ่มแบบ
ไม่แต่มึงเป็นคนชอบเอาใจลงไปเล่นอยู่แล้วมึงชอบเอาใจลงไปเล่นอยู่แล้วมึง
ก็ชอบสอนผมมาก็เป็นอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
โอ้โห
ก็ประสบการณ์ที่ไม่ติดไลน์ไปแล้วแม่งหายเลย หายเลยหายเลย
เมินเลยเมินเลย
ไลน์ไปหนึ่งวันแม่งหายไปเลยต่อมาอีกวันหนึ่ง
อ่า
อ่าอย่างเงี้ยแหละเราเราเราก็เริ่มรู้ทรงแล้วเราก็เริ่มถอยละประมาณนั้นก็เรียกว่ามันก็ไม่ติดอ่า
อืมโอเคผมอะประสบการณ์ที่จีบติดอะ มันก็ประสบการณ์จีบติดผมว่ามันค่อยไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยแปลกหรอกก็คือเราก็เราเราคุยกับเขาเขาก็คุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ประสบการณ์ที่จีบไม่ติดนี่อย่างเช่นสมัยเด็กๆเนี่ยก็เคยไปจีบคนหนึ่งก็คือเด็กๆก็นะก็เด็กๆกันแหละก็ไปจีบเขาได้วันเดียวเลยน่ะเย็นนั้นน่ะโดนแฟนด่ายับเลยเขาเดินไปบอกแฟนหลังจากเราออกจากห้องเขามา
รู้อยู่รู้รู้รู้อยู่แล้ว
ที่โรงเรียน
ก็คือมึงมีแฟนอยู่แล้ว
ใช่
เออมึงมีอ้าวไอ้เหี้ย
อันนี้ก็อันนี้ก็ไม่ดีนะไม่ดีไม่ดี
เออ
เออจีบติดเหมือนคล้ายๆกันครับผมจีบติดประสบ
มึงไม่ต้องมึงก๊อปปี้แล้วอันเนี้ย
ไม่ไม่ก็ประสบการณ์จีบติดก็มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หวือหวาอะไรมากไงมันก็เป็นแบบพัฒนาการทั่วไปไม่ได้มีอะไรแบบตื่นเต้น
โอเค เออ
อืมอืมอืม
เร้าใจเท่าไหร่แต่ประสบการณ์ที่จีบไม่ติดเนี่ยมีเยอะมีเยอะแต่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 ที่น่าประทับใจครั้งหนึ่งคือจีบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งอันนี้คือชอบมาก
ที่ไม่
add ไลน์ไปคุยคุยนานเลยเขาก็คุยเล่นกับเรานะ
เออ เออ
คุยเล่นกับเราจนแบบสุดท้ายแล้วเฮ้ยแม่งถึงแบบจุดแบบจุดที่ต้องบอกแล้ว
อืม
เลยบอกไปเลยว่าเฮ้ยเราชอบเธอนะแต่ถ้าเป็นไปได้อยากพัฒนาความสัมพันธ์
เออ เออ
เขาบอกเอ้ยแรมพูดตรงๆเลยนะเราเห็นแบบแรมเป็นคนตรงไปตรงมานะเราก็จำเป็นต้องพูดกับแรมตรงๆเหมือนกันว่าเราไม่ได้ชอบแรม
อืม
เออ
อ๋อ
แต่เราเนี่ยชอบเพื่อนสนิทแรมคนชอบเพื่อนสนิทแรมคนนึง คือคือไอ้เหี้ย
เอากูเป็นสะพาน
ถ้าจีบติดมันก็คือแบบอย่างที่สามคนพูดไปก็คือคุยกันไปแล้วมันก็แบบเหมือน connect กันไปเรื่อยๆจนแบบ
อ่ามันรู้ทรงกันนะ
มันพัฒเออแล้วมันพัฒนาความสัมพันธ์กันไปทั้งคู่
อืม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 
ส่วนที่จีบไม่ติดแล้วประทับประทับใจโหจะมีเหรอวะไอ้เหี้ย
จีบไม่ติดจีบไม่ติด
แต่จำไม่ต้องมาทับใจพี่จำไม่
เออ
จะไม่ลืม
ลืมก็ได้
ไม่จำอยู่แล้วไม่จำไม่จำไม่จำ
ไม่ได้
โอ้ใครไปจำนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่จำ
จำทำไม
โอเคโอเคโอเค
โอเคแล้วอย่างปกติเวลาหนุ่มๆอยู่ด้วยกันเนี่ยมีเมาส์แฟนตัวเองบ้างไหมคะ
ไม่นะแฟนตัวเองไม่
บอก
เออพี่
เมา
อืม
แล้วที่ตอบ
ครับเพื่อน
มีมี
มึงอย่าไม่เหมือน
ผมนี่
มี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 บ้า
เขานะ พูดความจริงไอ้ทักพูดความจริง
ง เอ้ยมี
พูดความจริง
ก็มีบ้างครับมีบ้างมีบ้างสมมติแบบ
บ้างเหรอ
บ้างเยอะก็ได้ไอ้เหี้ยพี่
แต่กันนี่มันไม่ไม่น่าจะมีกันเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรเรื่อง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 ส่วนตัว
ไม่ค่อยเล่าเออผมไม่ค่อยไม่ค่อยเล่าเท่าไหร่
เออถ้าเรื่อง
กูไม่มีแฟนไงกู
เมาแฟนตัวเองไม่เล่านะ
อ๋อเออว่ะ
เอาตอนมีสิเอาตอนมี
ตอนมีกูไม่เมาไอ้เหี้ย
พูดตอนตอนมีก็ไม่เมานะแต่แบบ
พี่อาร์ม โอเค
อืม
อืมก็
แต่ว่ามีแต่กู
มีบ้างแหละเนอะนิดหน่อย
คนเหี้ย
ไม่มันมันใช้ว่ามาปรึกษาเพื่อนแล้วกันพอมันเจอปัญหามันคือมา
เหี้ย เออไม่ไม่ได้ความมาปรึกษา
เขาเรียกอย่าเรียกว่าเมาเหรอเรียก
ปรึกษาไม่ได้เมา
ไม่ได้
ว่าปรึกษาเพื่อน
หรอก
ปรึกษาเรียกปรึกษาเรียกว่า
อ่าใช่ใช่
เพราะผมว่ามีก็มาพูดเซลล์กันอะไรอย่างเงี้ย
เมาส์เลย อ่า
เอ่อมุมมองการแชร์กันจ่ายหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจ่ายค่ะ
อ๋อ
โอเค
พวกพี่มีความ
คำถามดีคำถามดี
อืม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 
เห็นยังไงกันบ้าง
แล้วแต่โอกาสปะ
มุมมองผมว่าเออแล้วแต่โอกาสก็อย่างที่พี่อาร์มพูดก็คืออย่างเช่นทริปไหนเราแบบเราอยากเป็นคนไป
อืม
หรือว่าทริปไหนเขาอยากเป็นคนไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตกลงกันแต่ว่าอ่ะถ้าส่วนมากก็เราอาจจะจ่ายมากกว่าแหละ
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่าแต่ไม่ใช่เราจ่ายให้ทุกครั้งตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
เช่นกันครับผมผมชอบผมชอบเรื่องการแชร์นะแต่ก็แค่ในโอกาสพิเศษก็ก็เลี้ยงเขาเขาเลี้ยงเราก็ไม่แปลกครับแต่คือชอบชอบการแชร์กันมากกว่าคือเราให้กันได้อะแต่มันให้การให้เกียรติกันด้วย
อืม
ผมชอบการแชร์แน่ๆครับร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะเพราะอะไรอ่ะเพราะ
เพราะมีปัญหาด้านการเงินในระดับโลก
<laughs> อ๋อไม่ตังค์
เคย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 มีประสบการณ์ชวนหญิงไปไปไปกินข้าว
ว่าแล้ว อ่า
ไอ้
เออ
อ่า
เหี้ยถ้าเกิดฟังอยู่อย่าโกรธกันแล้วกันนะเขาคงไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร
เออ ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอก
เอาไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
แม่งสั่งดะเลยเหี้ยเช็คบิลมาหมื่นหนึ่งช็อกเลยเหี้ยรูดบัตรไปต้องไปยืมไปกันผ่อน โคตรทุเร หลังจากนั้นก็เลยแบบตั้งปณิธานว่าเฮ้ยต่อไปนี้แดกข้าวกับใครต้องแท็ก
เออตั้ง
อ่ะคำถามจริงจังขึ้นมานิดนึงนะคะ
อ่ะได้
โอเค
อ่าโอเค
เอ่ออยากรู้ definition ของ
ไม่จริงจัง
healthy relationship หรือว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้คบกันแล้วอยู่ได้ยาว
อ๋อปัจจัยที่คบกันแล้วอยู่ด้วยยาว
ดีนะแปลเฮียตอนแรกแปลไม่ออก
เกือบจะแอบเปิดดิกแล้ว
ดีนะไอ้เฮียเกือบแล้ว
ผมว่ามีปัญหาอะไรต้องปรับเข้าหากันมากกว่าไม่ใช่เดินหนีอ่านี่จะทำให้อยู่ด้วยกันยาว
มีอะไรต้องบอก
อืม
อืมอืมอืมประมาณนั้นนะสำหรับผมนะ
ของผมถ้าสำคัญที่สุดเลยก็คือความเชื่อใจกันครับ
อืม
คือถ้าไม่มีความเชื่อใจกันก็ไม่ก็ทุกอย่างก็คือปัญหาหมด
ผมมองว่าไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตมากกว่า
ไลฟ์สไตล์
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 ไลฟ์สไตล์ถ้าเกิดไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตมันใกล้เคียงกันมันมันอยู่ด้วยกันได้นานถ้าบางผู้ชายชอบดื่มเหล้าผู้หญิงไม่ชอบดื่มเหล้ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้
เออ
ก็อยู่ที่ความสบายใจความซื่อสัตย์แล้วก็แบบเรื่องไลฟ์สไตล์ก็มีส่วนครับอย่างอย่างของพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าเรื่องการฟังเพลงอ่ะแม่งส่งผล
อืม อืม
อ๋อเออเออ
มากเลยนะ
อืม
คืออย่างเราชอบไปดูคอนเสิร์ตใช่ป่ะนึกออกป่ะเออ
เออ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 ชอบดูคนอื่นแล้วถ้ามีแฟนเราไปดูด้วยมันจะดีนะ
มันก็ดีแต่ถ้าไม่มีบางทีมันก็ดีเหมือนกันนะ
เออ ก็ดี
เออก็ดี
ผู้หญิงไม่ซิงรับได้ไหมคะ
โอเคฮะอ่ะพักก่อนเลยฮะ
โอ้โห เราก็ยี่สิบแปดแล้วนะมันก็เป็นไปไม่ได้ที่มันก็เป็นไปได้แหละมันก็เป็นไปได้แต่ว่าก็ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้มากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร
อ่า อืมอืม อืม แต่ผมจริงไม่แต่ก่อนเป็นคนหัวโบราณนะแต่แต่พอแบบโตขึ้นแล้วผมว่าคิดว่าถ้าจะหาจริงๆแล้วแบบชัวร์ๆก็คงต้องไปต่อแถวนั่งเรียนอนุบาลนะฮะ
เออจริง
ถ้าหาอย่างนั้นก็คนเราก็ต้องโตมานะครับเออเพราะ
แล้วโตมาก็มีประสบการณ์
ถูกต้องถูกต้องแต่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดครับ
อืม
ส่วนของผมก่อนหน้านี้ผมก็จะเป็นคนหัวโบราณเหมือนกันก็คือจะรับไม่ค่อยได้แต่พอปัจจุบันแล้วดูจากคนรอบข้างเนี่ยครับดูจากเพื่อนๆพี่ๆอะไรเงี้ยคือมันหาซิงยังไม่ได้เลยขนาดคนที่เราไว้ใจคนที่เราว่าเขานิสัยดีสุดท้ายแล้วมันซิงไม่ซิงมัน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 เป็นแค่ปัจจัยรองอ่ะผมว่านะ
อืม เออ อันนี้ทางนี้ อืมอืม
อืมอืม
ก็ไม่ติดนะมันก็สมัยนี้แล้วอายุเราจะสามสิบเออสามสิบแล้วกูสามสิบแล้วด้วยเนี่ย
เอออย่างที่บอกจะสามสิบแล้วมันมันเออพี่จะสามสิบแล้ว
เออก็เฉยๆก็ไม่เป็นเรื่องปกติครับ
เรื่องยาก
แล้วถ้าเกิดศัลยกรรมนะคะทำหน้าอกอย่างเงี้ยทำศัลยกรรมอะไรเงี้ย
อ่า
โอเคไหม
คือผมว่าถ้าทำแล้วมันออกมาดูดีเนี่ยผมว่ามันโอมันโอเค
อืมอืมอืม
อ่ามันโอเคแต่ว่าถ้าทำแล้วแบบอ่าอย่างเช่นถ้าทำหน้าอกแล้วแบบคนมันรู้อ่ะแบบมันดูแล้วมันเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่าอ่าอืมอืม
เวอร์เกินเหรอ อ่าถูกถูก อ่า ส่วนผมก็ผมไม่ติดนะคือมันเป็นคือชีวิตของเขาแต่ถ้าถามว่าสเปคของผมเนี่ยผมไม่ชอบเออถามความชอบส่วนตัวผมผมไม่ชอบ
อืมอืม
เขา
ชอบผู้หญิงคลีน
แต่ใครใช่
ธรรมชาติ
ชอบผู้หญิง
ใช่ใช่
ธรรมชาติ
คลีนธรรมชาติ
เออ
ส่วนตัวผมถ้าเกิดผู้หญิงศัลยกรรมหน้าอกดูแต่ภายนอกผมโอเคแต่ว่าขอตำหนินิดนึงเรื่องเรื่องการสัมผัสอะไรเงี้ยถ้าถ้าถ้าคุณหมออะไรฟังอยู่ก็อยากให้สัมผัสคล้ายจริงนิดนึง
texture ส่วนกูก็โดยส่วนตัวจะไม่ชอบผู้หญิงที่ทำศัลยกรรมชอบแบบธรรมชาติมากกว่าแต่ถ้าคือตัวผู้หญิงเองเขาอยากทำหรือเขา
อืม
อืม
ชอบเขาแบบเอ้ยอยากทำนี่นู่นนี่นั่นนิดหน่อยก็โอเคก็แล้วแต่เขามันตัวของเขา
อืม
อืม
อยู่แล้ว
ต่อไปเป็นเรื่องของ body hair เรื่องของขนขน
โอ้โห
ขนขน
มีขน
เขาเขียนมาแค่นี้แจนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเออ
แค่นี้เลยเหรอ
โอเคก็คือมีมีขนจักรแร้แหละหรือว่ามีขนตามตัว
ก็ ไม่คุณ
ประมาณนั้นหรือ
เออ
มึงไม่ต้องไปแปลดีเขาถามชอบโกนไม่โกนกูว่า
เปล่าวะ เออก็ก็
มึงไม่ต้องไปแปลดี
เอาก็ชอบโกนละกันนะอ่ะ
เอา
เอาไอ้
ก็ไปเหมือนกันหมดดิ
อะไร
แจนว่าเขาหมายถึงแบบขนแขนขนขาอะไรอย่างนี้แหละ
เอาผมก็พูดถึงขนแขนขนขาครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยว
อืมแวะ
ใช่
ผ่าน
หน่อย
เหรอวะ
<laughs> ประสบการณ์สุดว้าวที่ว่าผู้หญิงเที่ยวหลังจากกลับจาก ผับคะ
อ่ะเฮียแล้วอันนี้
อ่าโหยประสบการณ์
อืม
เราเรื่องจริงนะทัก
สุดว้าว แล้วจริงเหรอก็คือมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งสุดว้าวก็คือกูเมาไปหัวหิน
เซอร์ไพรส์ อืม
กับพวกเพื่อนๆเราแหละอ่าก็ไปหัวหินเสร็จประมาณสักตีสองตีสามมั้งกูเมามากแบบไม่ไม่มีสติตื่นมาอีกทีกูไปโผล่ปรานบุรี
ใช่เหรอ
เออกูอยู่ปรานบุรีไปอยู่ห้องเขา
ได้ไงวะ
<laughs> อ่า
ฮะ
ได้ไงวะ
ก็เขาไปส่งแต่ว่ากลับไม่ไหวเขาก็ไปส่งบ้านตัวเองเขาเลยพาไปบ้านเขาแทนไม่รู้เขาหิ้วผมหรือผมหิ้วเขานะ
เขาก็เลยพาเขาไปบ้านเขาเลย <laughs> ไอ้เหี้ยอันนี้พูดจริงนะไม่ไม่เคยเลยไม่เคยไม่เคยหิ้ว
เออ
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 เฮ้ยไม่ไม่คือ แบบไม่เคยไม่เคยจบจบในคืนนั้นเลยอะก็คือเคยเคยชอบเคยเจอเคยคุยแต่แบบไม่ได้มีการลากกลับไปอะไรอย่างนั้นคือแต่ก็ชอบเป็นคนชอบมีการสานสัมพันธ์ก่อนค่อยค่อยมีอะไรอะ
ไอ้
อืมเหมือนกัน
อ่า
เออเป็น
อ่า
ใช่ใช่
คนชอบอย่างนั้นมากกว่า
อย่างน้อยต้องรู้จักก่อนอ่ะ
ใช่มันชอบมี story ผมเป็นคนอย่างนั้นอะอืมอืม
อ่าอ่า อ่า
ก็ก็เคยไปเที่ยวกับพวกไอ้กันนี่แหละแต่แต่ว่าตอนนั้นก็ก็ไปกินเหล้ากันแล้วก็มีเออปิ๊งอยู่คนนึงแต่แต่
อืม
อืม
ตอนเมาผมเป็นคนที่ดื่มดื่มแล้วไม่มี limit ก็ภาพตับคล้ายๆทักนั่นแหละแต่ไอคนที่เราชอบเนี่ยตื่นมาเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตื่นมาข้างเขาแต่ผมไปตื่นข้างกับเพื่อนเขาอีกคนนึงแต่ผมไปตื่นข้างกับเพื่อนเขาอีกคนนึง
อ่า
เอ้า
คือเกมพลิกนั่นแหละกูเมาไอ้เหี้ยวาร์ปใครก็ไม่รู้กูไปนอนกับใครก็ไม่รู้
สรุปไปได้ไปได้เพื่อนเขาเหรอ
ผิดคน
ปกติไม่ค่อยหิ้วกลับปะเพราะส่วนมากเวลากินเออกูไม่ค่อยไปผับเต็มที่กูก็แดกเหล้าแล้วก็มีแต่ผู้ชายอ่ะ
พี่ไม่ค่อยไปผับว่ะ พี่ไม่ไปผับ เออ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 
ไม่ค่อยกินกับเราเราเขาไม่ค่อยไปผับ
ผู้หญิงหน้าสดตื่นมาตกใจไหม
ไม่ชอบ
ไม่ฮะชอบก็ไม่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 ตกใจครับไม่ตกใจ
ชอบด้วยเอ้ยเอ้ย
ไม่ไม่เคยเจอมีที่แบบตื่นมาหน้าสดเอ้ยตกใจคนละคนเลยเหรอ
เพราะว่า
คือจริงๆผมมีวะ
จากประสบการณ์ยังไม่เคยเจอนะจากประสบการณ์จริงๆยังไม่เคยเจอยังไม่เจอยังไม่เคย
ไม่เคยเจอเหมือนกันใช่
แต่อันนี้ไม่ตกใจอ่ะฝั่งนี้เขา
เจอ ยังไม่เคยเจอ
มีมีผมมี
มีตกใจอยู่
ยังไม่เคยเจอ
นะแต่คืออันนี้ก็คือถ้าพูดถึงเรื่องสเปคอีกข้อหนึ่งก็คือผมเป็นคนชอบคนหน้าสดแล้วแบบสวยอะ
แล้วสวย อ่า
อืม
เป็นธรรมชาติดูไม่ไม่ต้องสวยแบบเช้งวับนะแต่คือยังดูดีอยู่อะเออประมาณนั้นประมาณนั้น
ยังดูดีอยู่ อืมอืมอืม
กูไม่มีปัญหากูยังไงก็ได้
รับได้ไหมคะถ้าผู้หญิงสูบบุหรี่
โอ้ อ่าอ่าอ่า
อ๋อ รับได้ครับรับได้รับได้แต่ว่าไม่ใช่แบบแม่งสูบทุกห้านาทีเลยเหี้ยแล้วจัดเกินวันละซองอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่จัดไม่จัดกันไป เออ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 
ถ้าสูบได้เฉพาะตอนกินเหล้าก็ยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ผมก็ได้ได้ได้เช่นกันครับก็เพราะว่าเราก็ทำเราไม่ควรห้ามอะไรที่เราทำอยู่เหมือนกันครับ
อืม แล้วก็ เย็ดโด
ใช่ใช่ใช่
ครับอืมอืม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ส่วนตัวผมชอบมากๆครับชอบชอบผู้หญิงสูบบุหรี่มากๆรู้สึกว่ารู้สึกว่าผู้หญิงสูบบุหรี่แม่งมีเสน่ห์เหี้ยๆ
ชอบมาก
อะไร
อ่าไม่ติดครับก็คือเขาจะดูดก็เรื่องของเขาไม่เป็นไรเราก็ดูดอยู่แล้วก็คือแต่อย่างที่ทักบอกอย่าดูดจัดเพราะจริงๆ
อืมอืม
อืม
อืม
เราก็ไม่ได้ดูดจัด
เออผมไม่ได้สูบดูดจัดนะ
จริงเราก็ไม่ดูดบุหรี่จัดยกเว้นตอนกินเหล้าเออถ้าตอนกินเหล้ากินดูดจัด
ดูดเฉพาะเวลาแดกเหล้าอ่ะ เออตอนกินเหล้าอ่ะ ใช่ใช่ใช่
ใช่
ผู้หญิงที่จะมาเป็นแฟนเนี่ยควรมีภาวะเป็นผู้นำไหมแล้วได้มากแค่ไหน
อืม โอ้ดีดี
อืมก็ดีเพราะว่าในบางเรื่องเนี่ยผมมองว่าผู้หญิงควรมีภาวะเป็นผู้นำบ้างเพราะว่าบางเรื่องผู้ชายไม่สามารถตัดสินใจได้ตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าเราต้องแบบมีแฟนที่เราแบบอยากเป็นที่ปรึกทั้งเป็นที่ปรึกษาทั้งเป็นเพื่อนทั้งเป็นคู่รักอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นมีความเป็นผู้นำด้วยก็จะดีครับถ้าเราถ้าเขาเป็นผู้ตามอย่างเดียวเราก็เหมือนแบบ
อืม
ถูก
เราคบกับเด็กอ่ะ
ถูก
อืม
อ่าอ่าอ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
ถูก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 อ่าโอเค ส่วนส่วนผมนี่ก็คือโดยโดยนิสัยหรือตัวผมเนี่ยผมเป็นเหมือนแบบไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนผมเหมือนจะเป็นผู้นำอยู่แล้วอะผมก็เลยอยากได้เหมือนกันคือบางทีอยู่กับเขาอะก็บางทีเหมือนเป็นจุดพักผ่อนเขาก็ควรจะนำบ้างอันนี้คือในมุมผมไงเพราะผม
อืม อืม อืม
อืม
เป็นผู้นำในแบบทุกกลุ่มอยู่แล้ว
ผมชอบผู้หญิงที่เป็นผู้นำครับแค่นั้นแหละ
เอ้า
อ๋อ
ไอ้เหี้ยคือมึงอยากสั้นมึงสั้น
ไม่คือ ไว้
มาแหวก
เลย
ตั้งตั้งแต่ในอดีตแล้วกูเป็นคนที่ชอบรุ่นพี่มาตั้งแต่ไหนแต่ไร
เลย มาแหวกเลย
อ่า
แล้วกูเพราะเพราะกูรู้รู้ตัวว่านิสัยกูในหลายๆด้านกูเป็นคนที่เป็นเด็กเออเป็นเด็กชอบตามเพื่อนตามคนนู้นตามคนนี้
อ่า
โอเค
เออแล้วกูรู้สึกว่าถ้าเกิดกูจะมีแฟนหรือมีคู่ชีวิตเนี่ยกูอยากให้เขาเป็นผู้นำแล้วก็แนะนำกูไปในทางที่แบบที่ถูกที่ควรอะไรเงี้ย
อืม
เออ
โอเค
จริงๆผู้หญิงมีความเป็นผู้นำได้ก็ดีเหมือนกันนะในหลายๆในหลายๆเรื่องอ่ะบางทีผู้ชายไม่คิดที่แบบบางทีแม่งอิงอารมณ์เกินไปนึกออกปะ
ดี อ่าใช่ใช่แม่งไบแอด
บางทีผู้หญิงก็ใช่ใช่แล้วผู้หญิงก็จะมีความคิดที่แบบบางทีในบางเรื่องอ่ะผู้หญิงมันจะคิดได้เยอะกว่าเราอ่ะก็ผู้หญิงมีความเป็นผู้นำได้ก็ดียิ่งเรื่องเอาบางทีเรื่องกินข้าวมึงตัดสินใจเลยมึง
อืม
เออ
อยากแดกอะไร
อืม
เอาเลย
เออเออไม่ใช่กูคิดอย่างเดียวไม่ใช่กูคิดอย่างเดียวไอ้เหี้ย
เออไม่ใช่กูคิดอย่างเดียวพอกูพูดพอกูพูดแล้วเป็นไงไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอะแต่ถ้าถามอะอะไร
ไม่อยากกินเออ
เบื่อ
ก็ได้
อะไรก็ได้อะไรเนี่ยผู้นำเรื่องนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
แล้ว เออก็ดีก็ดี
อ่าอ่า
ใจเย็นหนูไม่ใช่คนนั้น
อ๋อ
ใจเย็นก่อน
มันอารมณ์ไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเวลารอสาวๆเนี่ยรู้สึกยังไง
ก็ก็รอได้คือคือมันไม่จำเป็นต้องแบบเหมือนเราไปคุยงานหรือว่าอะไรที่มันต้องเวลามันต้องเป๊ะ
เออรอแต่งตัวหรืออะไร
อืมอืมอืม
แต่ว่าถ้ารอรอรอได้แต่ให้มันไม่น่าเกลียดเกินไปอ่าไม่ใช่ปล่อยกูรอเกอร์สี่สิบนาทีเหี้ยอะไรอย่างนั้นขับรถกลับบ้านด้วย
อืมอืมอืม
อ๋อโอเค
เออ
ส่วนผมอะผมไม่ไม่ค่อยติดอะคือผมแบบอยู่อยู่ตรงไหนก็ได้อะคือถ้ามีโทรศัพท์โทรศัพท์เราก็ดูอะไรไปอะอยู่ได้อยู่ได้อะอยู่ได้อยู่ได้
อืม
ผมหงุดหงิดครับ
คนดีว่ะ
เอออันนี้แล้วมันอะไรมันไม่ชอบเลย
หงุดหงิดเลยผมผมผมจะหงุดหงิดเลยทุกครั้งเลยแบบชัดเจนเลยเพราะว่าอย่างเช่นอ่ะวันนี้จะไปกินข้าวกันปุ๊บแม่งเจอร้านทำเล็บแวะทำเล็บก่อนกูก็ต้องนั่งปัดเฟ
เออ อืม
เออ
ซไถบางทีเหี้ยพวกแบงก์ก็ไม่มีแบต
เออ
แบตหมด
แม่งก็หมด
อันนี้อารมณ์มัน
บางทีแม่งไปตัดผมตัดผมทำผมหาเหวอะไรไม่รู้ต้องรอแม่งชั่วโมงสองชั่วโมง
อารมณ์อารมณ์
รอได้อยู่แล้ว คนเรารอกันมา
คนมันชอบ
รอมากี่คนทั้งชีวิตแล้วรอรอ รอได้อยู่แล้วเรื่องแค่นี้รอแป๊บเดียว
เออเออ
แชร์ประสบการณ์ที่รู้สึกดีมากๆแต่กลับไม่ได้คบเลยค่ะโคตรชอบแต่ว่า
ก็น่าจะเป็นเพราะว่ามันสนิทกันจนเป็นเพื่อนมากกว่าอ่าแต่ไม่ได้คบเพราะว่ามันมันกลายเป็นว่าความรู้สึกเพื่อนมันมากกว่าแฟน
อ๋อโอเคโอเค เออเออเออ โอเค
อ่าประมาณนั้น
อ๋อสำหรับเพราะถ้ามุมผมเนี่ยผมขอย้อนไปลึกๆเลยตอนอนุบาลนะชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งชอบมาก
อืมอืมอืม เฮ้ย อนุบาลเลยเหรอมึงชอบผู้หญิงแล้วเหรอ
ชอบจนตั้งแต่ไปตามไปงานโรงเรียนต้องไปเต้นให้ได้เพื่อจะคู่เขา
อ่า
อืม
ชอบไม่ว่าจะเรียนอยู่ก็มองมองมองชอบชอบมาตลอดเลยจนโตมาไอ้เหี้ยแม่งไม่สวยว่ะเลยไม่ชอบแล้ว
อ่า
เอ้าไอ้เหี้ย
<laughs> อันนี้ไม่ได้บูลลี่เขานะครับแต่คือแบบผมแต่คือผมชอบเขาจริงๆอ่ะคือแบบผมอยากให้ได้ให้เห็นเลยว่าเด็กอนุบาลคนหนึ่งแม่งเดินยืนจ้องผู้หญิงอะทั้งวันอ่ะได้
เออ เออเออเออ เออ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 
ของกูมีประสบการณ์นานมาแล้วแหละแต่มหาลัยอยู่อยู่อยู่ช่วงมหาลัยได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งแต่แบบบังเอิญไปเจอกันเนี่ยแหละแล้วคุยกันขอลงขอไลน์คุยกันไปอาทิตย์เดียวเขาไปเรียนต่างประเทศแล้วเขาบอกว่าเขาจะไปเรียนทั้งหมดหกปีแล้วเขาจะกลับ
โอ้โห หกปี
สาวๆฝากถามมาว่าเวลาที่ผู้ชายอ่ะชอบเราเนี่ยเขาจะมีอาการยังไงล่ะคะ
อื
อืม
มจะมีอาการยังไงกระวนกระวายเลยครับหาทางเข้าหาให้ได้อย่างผมนี่จะเข้าทางเพื่อนเพื่อนเขานะไม่ใช่เพื่อนเรา
เออ
<laughs> เพื่อนเราไม่ช่วยเฮียเลย
เออ เออเอาเพื่อนเขาถ้าผมนะคือถ้าเอาพูดแบบเวลาเจอกันดีกว่าคือผมเป็นคนชอบแบบถ้าเจอคือชอบคือชอบอะแล้วถ้าจะรู้เลยว่าผมชอบคือผมจะมองเขาแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ในการนั่งอยู่ด้วยกันเลยเหมือนคนเหมือนประกาศบางทีเขาบอกเอ้ยมันประกาศปะวะคือชอบมองอีกนิดนึงก็คือถ้ามองแล้วเขามองกลับมาบ้างอะจะค่อยบุกเว้ย
อืม
เฮ้ยแต่เรื่องเรื่องเรื่องนี้มัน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 เกี่ยวกับเชิงจิตวิทยานิดนึงเว้ยคือกูเคยไปอ่านมาเขาบอกว่าเวลาตัวเราเองอะสนใจใครเป็นพิเศษอะคนรอบข้างเขาจะแบบเพ่งเล็งมาที่เราเว้ยอย่างเช่นสมมติกูเล่าเรื่องที่อะไรอยู่อะสมมติกูสมมตินะครับสมมติว่ากูชอบน้องแจนเงี้ยเวลากูเล่าเล่าที่อะไรให้คนอื่นสนใจเสร็จอะกูจะหันไปมองคนแรกคือคนนั้นที่เรา
เออ สมมติสมมติ
pay attention ให้คือนั่นคือหลักจิตวิทยาแรกคือเวลาเราพูดที่อะไรให้คนเขาสนใจอะเราจะหันไปมองคนที่เราสนใจที่สุดเป็นคนแรกเว้ยคือคนรอบข้างจะรู้เลยว่าอ๋อไอ้เหี้ยนี่แม่งชอบคนนี้แน่เลยเออ
อืมชอบไอ้นี่
อยู่ๆก็มี
อ๋อ
มีความ
เออ
สาระ
รู้เนี่ย
มีสาระขึ้นมาเลย
ว่ะ
มีทฤษฎีเยอะ
เอ อ
เหมือนเราเล่าเรื่องตลก
มาทางหลักจิตถ้าอย่างเจอรอบสองสามรอบแรกจะไม่คุยจะไม่มองจะไม่อะไรเลยนะเต็มที่จะคุยแบบเขาถามก็ตอบอะไรเงี้ยแต่จริงๆจะก็คือแบบจะไม่
อืม
interact อะไรกับเขาเลย
อ๋อ
อืม
ไม่รู้ทำไมเขินหรืออะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นมากกว่า
โอเคคำถามถัดไปนะคะ easy easy สวยน่ารักมีเสน่ห์เลือกอะไร
ครับ
ตอบไม่ต้องคิดเลยมีเสน่ห์
ผมน่ารักครับ
น่ารักครับ
แหวกได้ปะเท่
เอ้
อ๋อเฮ้ยผู้หญิงเท่เออสาว
ย
เฮ้ย
เท่ว่ะ
เวลาถ่ายรูปให้แฟนรู้สึกยังไง
โอ้ยเย้ย
อ๋อโหแฟนผมทุกคนที่เคยคบมาเขาจะบ้าถ่ายรูปกันอยู่แล้วก็กูชินอ่ะมันต้องสองสามร้อยรูปอยู่แล้วเขาเลือกรูปที่จะดีที่สุดอ่ะสองสามร้อยรูปจริงๆ
อืม ถูกถูกถูกรูปใช่ไหม
เออสองสามร้อยรูปจริงรู้สึกยังไงก็บางทีต้องมีความรำคาญบ้างเอ้ยแบบไอ้เหี้ยจริงๆมึงก็ควรจะได้ตั้งแต่สิบรูปแรกแล้วมั้งอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็อย่าเยอะไป
อ่า โอเค
อ่าอย่าเยอะไป
แต่ผมเป็นคนชอบถ่ายรูปอะชอบเที่ยวอยู่แล้วอะก็ไม่ค่อยติดอะไรแต่คือบางทีคือบางบางรูปเรามองว่าได้แหละก็ก็ควรจะได้แล้วนะเออ
อ่าควรจะได้เออ
เออ
มันได้แล้วอะคือมันได้แล้วอะ
เราบอกว่าได้อะ
ผมกับการถ่ายรูปของผู้หญิงไอ้กันน่าจะรู้ดีที่สุด
อันนั้นถ่ายรูปเหี้ยมากครับทุกคน
ทริปล่าสุดไปไปไหนนะไปเหนือ
ไปเหนือไปแม่ฮ่องสอน
ไปแม่ฮ่องสอนโอ้ยยิ้มกันหลาเลยลงจากรถปุ๊บถ่ายรูปให้ขึ้นรถมาทะเลาะกัน
อืม <laughs> อ๋อได้ happy เลยนั่งกันมา
happy เลยบอกไอ้เหี้ยกูไม่ได้จบถ่ายภาพ
<laughs>
มันอยู่ที่อารมณ์ตอนนั้นถ้าแบบบางทีแบบถ่ายให้ได้นะแต่ถ้าบางทีเคยไปเที่ยวแล้วแบบเหี้ยแดดแม่งร้อนแล้วกูต้องยืนถ่ายตรงนั้น
อืม
เออเออเออใช่อยู่ที่
สถานที่
คือยิ่งพอแดดมันร้อนอะ
feel แล้วไม่หงุดหงิด
สมาธิเราในการถ่ายรูปเขาอะมันจะยิ่งออกมาไม่ดีเว้ยมันจะ
อ่
เออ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 เอ
หงุดหงิดอะ
า
อเออเออ
มันจะเลยยิ่งทำให้รูปไม่สวยแต่คือ
คำถามสุดท้ายก่อนเข้าช่วงหาหา
อ่าโอ
อืมยังไม่ห่าง
นี่ไม่หา
เค
นี่ยังไม่
อีกเหรอ
นี่ไม่ฮาอีกเหรอ
<laughs>
เอาหาขั้นไหนเนี่ย
หน้ากับนมมองอะไรก่อนกัน
อยากแหวกอ่ะ อยากแหวกชอบมองขา
เออยี่เหมือนกัน
ชอบมองขา
ชอบชอบผู้หญิงขาสวยมาก
เออ
อยากชอบมองขาอ่ะแต่ถ้าให้เลือกก็มองหน้าสิครับ
ผมมองหน้านะเพราะผมคนชอบคนน่ารักอะ
ผมมองนม
คุณนะ
ถ้ามองอะมองตาชอบผู้หญิงตาสวย
อื
อืมประมาณนั้นใช่
ม
ก่อนจะจบจริงๆวันนี้คำถามเราจบแล้วทั้งหมดแต่ว่าแจนมีเกมมาให้เล่นเล็กน้อย
คนลุกเลย
อ่า
อืม
คำถามในเนี้ยเป็นคำถามสิบแปดบวกซึ่งมาจากในไลฟ์นะมาจากในไลฟ์ของพี่ทัก
อืม นี่ที่ผ่านมานี่ยี่สิบลบเหรอ
อ่า
คำถามอะ
พี่ๆจะต้องจับฉลากกันคนละหนึ่งอันแล้วเดี๋ยวจะมีคนหนึ่งที่โอน้อยออกแพ้จะโดนเป็นสองคำถามเพราะในนี้มีทั้งหมดห้า
อ่ะ โอเค
โอเค
คำถาม
โอเค
โอเคครับ
อ๋อ
อ่ะทักยิบก่อนเลยงั้นอ่ะ
โอเค
แต่เด้ออ่ะ
มึงเลยเป็นคนท้ายให้
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
เปิดเลย
เปิดเลยนะ
เฮ้ยผมกูทำไมทำไมเขาเขียนกับหัว
เอ้ยแม่พี่ผิดด้านผิดด้านผิดด้าน
ไอ้อีกด้านหนึ่ง
เอาอีกด้านเอ้าไม่เห็นมีเลย
โอ้ ยของผมเป็นคือถามว่าหนึ่งวันมีเซ็กได้กี่รอบ
ถามว่าถามว่า
อ๋อ
ก็หนึ่งวันมีเซ็กได้กี่รอบเอาเป็นสักสามแล้วกันอ่ะสักสามรอบสามรอบผมว่า
แล้ว
ติดกันติดกันหรือว่าเว้นครับ
มาตรฐาน เว้นสิครับ
ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงกลิ่นไม่พึงประสงค์หมายถึงกลิ่นตรงไหนอะ
ตรงนั้นแหละมีอันเดียวมีอันเดียว
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่พี่ เออ
กลิ่นฮานามิเงี้ย
เออ
กิน
เอาจริงนะจากประสบการณ์ยังไม่เคยขำอะไร
กินกาแฟ
เอาจากประสบการณ์ไม่เคยไม่เคยยังไม่เคยเจอแบบกลิ่น
ไม่ถึงกับส่งขนาดนั้นอืมคิดยังไงกับผู้หญิงที่ไม่ทำให้ผู้ชาย
เออไม่เคยเจอเลยนะ
อืม
คะ ก็จริงๆอ่ะมันก็คือสไตล์แต่ละคนความชอบแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน
อืม
เออมันก็คือเรื่องของเขาแต่ถ้าเป็นเรื่องของผมเนี่ยผมผมชอบอ่ะเออมันในมุมของกูกูชอบให้ให้ทำในมุมของเขาเนี่ยเขาไม่ชอบไม่ใช่เรื่องผิดครับแล้วแต่ละคนก็มี
อ่า อืมอืมอืม
อืม
อาจจะมีประสบการณ์ที่ต่างกัน
ท่าเซ็กที่รู้สึกดีที่สุด อันนี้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 เป็นคำถามที่ผมตอบได้โคตรง่ายเลยเพราะผมมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วไม่ว่า
รู้อยู่แล้ว
คือตั้งแต่เกิดมาแล้วรู้จักคำว่าเซ็กอะท่านี้คือ
The best
ถ้า ถ้าพูดถ้าพูดให้เลวที่สุดเลยนะพี่อันนี้
ที่สุด
เออ
คือท่าเสร็จของผม
คือ
อืม
ท่าที่มีเซ็กแล้วฟินที่สุดคือท่าที่เป็นเหมือนท่า
อะไรอ่ะ
standard เลยเราขึ้นให้ผู้หญิงแล้วผู้หญิงทำแขนอย่างนี้นะแนบแนบไปอันนี้คือแบบผมเป็นคนที่ชอบผู้หญิงจักรแล้สวยพี่พี่
เออ เออ ชูมือ อ่า
ผมเป็นผมเป็นผู้ชายที่
อ๋อไอ้เรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้
เออ
ผมเป็น
บอกบ่อยเออ
เออเออเออ
ผมเป็นผู้ชายที่ชอบผู้หญิงจักรแล้สวยๆแล้วเวลาแบบอยู่
ตัวนี้เสียอาการสุดแล้วเลย
ไปแค่ทำไม
ข้อสุดท้ายให้น้องตอบไหม
เออ
โอนให้ออกค่ะ
โอเค
มาคนสุดท้ายโดนไหม
เอาน้อยออกไอ้ทักเอาน้อยออก
อ่า
เอ้ยเฮีย
ไอ้ทัก
ออกโดนเหรอ
คนแรกโดนคนแรกโดน
โดนดิ
อะไรออกไม่โดนแม่เหรอ
ไม่โดนไม่โดนล้อเล่น
อ๋อไม่โดนเหรอ
ออก
ล้อเล่น
ไม่โดนเหรอ
ไม่โดน
ล้อเล่น
น่าเสียน่าเสีย
น่าเสียเลย
ออกไม่โดนออกไม่โดน
เอา อ๋อโอเค
โอ้น้อยออกโอ้น้อยออก
เย้ เอาทำไม
เอาโน
ออกออก
เปลี่ยนกัน
โน
เร็วเร็วผมว่าพี่
น่ะ เอาออกนี่หว่า
เอา
มึงออกมึงออก
เออไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่เป้า
มึงออก
ไป
เดียวนะ
เราเดินนะ
ยิงฉุบเป้าเดียว
เป้าเดียวเป้า
เอาเดียวเลย
โอเค
เดียวจอดคน
แพ้โดน
เอายิงชุบเอา
แพ้แล้ว
โดนไอ้เหี้ยกูแล้วเหรอ
โดนโดน
แพ้โดน
โอ้โหจะเป็นใครไปไม่ได้เลย
เซ็กครั้งไหนที่มึงจำไม่ลืม
โอเคเรื่องเซ็กที่ประทับใจที่สุดก็คือครั้งนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งวันนั้นก็กำลังขับรถไปส่งไปส่งกันที่ที่คอนโด
รถใคร
รถไอ้กัน <laughs> ยืมรถไอ้กันไปก็ไปไป
รองเท้าใครวันนั้น
รองเท้าไอ้บูม
เอออันนี้เรื่องจริงนะคือแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เฮีย ตอนตอนตอนขับเข้าไปในในในคอนโดเขาเนี่ย
อืมอืม
มันมีป้อมยามอยู่เขาบอกขอแลกบัตรด้วยครับกูไม่มีไม่มีบัตรประชาชน
เออ
ไม่มีแบบขี่ไม่มีที่อะไรเลยวันนั้นแลกไม่ได้
ไม่มีเหี้ยเลย เข้าไม่ให้เข้า
เขาไม่ให้เข้าเขาเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเขาเดินเข้าไปแล้วกัน
อ่า
เรียบร้อยอดหลังนั้นเขาไม่ได้คุยกับกูอีกเลย
โอ้โหไม่แผลต่อซะหน่อย
ประทับใจประทับใจประทับใจแล้วแล้วคนนั้นคนนั้น
ครับสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ ยี่สิบ คำถามที่ผู้หญิงไม่กล้าถามผู้ชายนะครับคำถามไหนที่รู้สึกว่าโอเคมันแรงเกินไปยังไงพวกผมก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับ แรงไหมแรงไหมอาจจะตอบเกินเบอร์
อาจจะตอบเกินเบอร์อาจจะตอบเกินเบอร์เออ
ก็โอเคถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้วันหลังก็ส่งคำถามเพิ่มขึ้นมาได้ในใน ดี เอ็ม ของผมก็ได้นะฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮ้ยเชี่ยมันเลยมันเลยลิ้นพันมันมึงให้กูพูดเยอะเกินโอเคสำหรับวันนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออไม่ใช่อ่ะอ่ะ ครับขอบคุณครับ